สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ งานเทศกาลทุเรียนเลิฟเวอร์ 2024 คนรักทุเรียน 2024 ค่ะ วันที่ 3 กรกฎาคม 2567 เวลา 13:30 น.ณ ลานอีเวนต์พอร์ตชั้น G บลูพอร์ตหัวหินรีสอร์ทมอลล์ จัดงานเทศกาลทุเรียนยิ่งใหญ่แห่งปี Durian Lover 2024 คนรักทุเรียน 2024 โดยบลูพอร์ตหัวหินได้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ผนึกกำลังกันจัดงานนี้ขึ้น โดยได้รับเกียรติจากพณท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจำนวนมากเข้าร่วมในพิธีเปิด มีนางอารดาเฟื่องทอง ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ นายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพวงวลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน นางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายอาชวันกงกนันท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติร่วมให้การต้อนรับ งาน Durian Lover 2024 ได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่หัวหิน โดยมีเป้าหมายเพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ทุเรียนอัตลักษณ์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น และหายากจากหัวหินและจังหวัดใกล้เคียง ภายในงานได้มีบูธทุเรียนอัตลักษณ์หลากหลายสายพันธุ์ที่ส่งตรงจากไร่ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งในด้านรสชาติและคุณภาพ รวมไปถึงทุเรียนอัตลักษณ์ที่ขึ้นชื่อระดับประเทศอย่างทุเรียนหมอนทองพันธุ์ป่าละอู ที่มีชื่อเสียงและปลูกในพื้นที่ป่าละอู ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกด้วย และยังไม่หมดเพียงแค่นี้ ยังมีทุเรียนพันธุ์อื่นๆที่มีความโดดเด่นและหายาก ซึ่งพร้อมเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานได้สัมผัสและลิ้มลอง รวมไปถึงไฮไลท์สุดพิเศษครั้งแรกในหัวหิน กับตู้กดทุเรียนแคปซูล ที่นำมาให้ทุกท่านได้มาอุดหนุนและยลโฉมกัน ซึ่งเรียกความสนใจจากผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก โดยพณท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ เพราะเป็นงานที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ที่นำโดยกระทรวงพาณิชย์ กรมการค้าภายใน สำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บลูพอร์ตหัวหิน และบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เป็นงานที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่หัวหิน เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ในเรื่องอัตลักษณ์ทุเรียนท้องถิ่นไทย และผลไม้ที่มีคุณภาพของหัวหินและจังหวัดใกล้เคียง เพื่อสร้างโอกาสให้เกษตรกร รวมไปถึงผู้ประกอบการในการจำหน่ายผลผลิตโดยตรงถึงผู้บริโภค และเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยกระจายผลผลิตทางการเกษตรแบบยั่งยืนของเกษตรกรชาวไทย โดยมองว่าการผลักดันกิจกรรมดีๆแบบนี้ จะช่วยในการส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยว เผยแพร่และให้ความรู้เกี่ยวกับผลไม้ท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงของไทย อัตลักษณ์ทุเรียนแต่ละท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักกันโดยแพร่หลายแล้ว ยังเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรไทยได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง และที่สำคัญยังเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับทุเรียนและผลไม้ไทย ให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล โดยเฉพาะทุเรียนหมอนทองพันธุ์ป่าละอู ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ และมีพื้นที่เพาะปลูกอยู่ในป่าละอู ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมไปถึงทุเรียนอัตลักษณ์พันธุ์อื่นๆที่มาจากทั่วประเทศอีกด้วย สำหรับกิจกรรมภายในงานมีความหลากหลาย ทั้งเวทีการเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับทุเรียนอัตลักษณ์แต่ละสายพันธุ์ การประกวดทุเรียนหมอนทองชิงเงินรางวัลและใบประกาศ การแข่งขันการปอกทุเรียน กิจกรรมเวิร์กช็อปการทำขนมจากทุเรียน การจำหน่ายทุเรียนและผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกร กลุ่มองค์กรเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนที่ยกขบวนกันมาจากทั่วประเทศ รวมไปถึงนิทรรศการความรู้ การมอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดแข่งขันประเภทต่างๆด้วย และพิเศษวันนี้วันเดียววันที่ 3 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา นาทีทองทุเรียนหมอนทองลูกเชิญชวนคนรักทุเรียนมาร่วมอุดหนุนเกษตรกรไทย และสนุกกับกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย พร้อมพบกับขบวนทุเรียนและผลไม้ไทยสดจากสวน ส่งตรงจากไร่และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนและผลไม้อื่นๆ ที่ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน ในงานเทศกาลทุเรียนเลิฟเวอร์ 2024 คนรักทุเรียน 2024 จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 ณ ลานอีเวนต์พอร์ตชั้น G บลูพอร์ตหัวหิน และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ